ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยว
บาบู
หนูมาทำอะไรเหรอจ๊ะแล้วหมาม่าล่ะ
อ๋อมาคนเดียวบาบู
พูดได้ด้วยเหรอ <laughs> น่ากลัว คือมาคนเดียวแล้วเด็กทารกเนี่ยนะ
ก็เป็นเด็กทารกที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเองไงล่ะบาบู
เด็กทารกที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง งั้นเหรอ จะไม่จมบ่อออนเซ็นตายหาวะ
ถ้าผมไม่ออกมาภายใน30 นาทีแล้วก็ช่วยตามตำรวจทีนะบาบู
พูดเหมือนจะสั่งเสียเลยนะ
ถ้างั้นไปก่อนแล้วนะบาบู
เดี๋ยวก่อนคือว่านะตรงนั้นมันโรงอาบน้ำหญิงอะ
บาบู
ก็มึงมีจู่ไม่ใช่เหรอ
บาบูก็ใช่นะแต่ว่าจูยังเล็กอยู่อะ ตอนผมมากับมาม่าก็มาทางนี้นะบาบูไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
ก็ใช่อะแต่ถ้ามากับแม่ก็เข้าโรงอาบน้ำหญิงได้อะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เธอมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
แต่ก็เป็นเด็กทารกนะบาบู
ก็ใช่อยู่หรอกแต่ว่าเธอตอนนี้พูดได้แล้วใช่ไหมล่ะ
บาบู
ถ้าอายุเกิน13 ปีแล้วต้องเข้าโรงอาบน้ำชายนะ
เฮ้ยนี่ผมอายุ3 เดือนนะ
เอ๊ะ เหรองั้นเหรองั้นอายุก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกละมั้งนะ
นอกจากอายุแล้วตอนนี้ยังมีปัญหาอะไรเหรอบาบู
เอ๊ะเข้าใจละงั้นขอถามอะไรกลับหน่อยสิทำไมเธอถึงอยากจะเข้าโรงอาบน้ำหญิงล่ะ
บาบู
ปกติเด็กผู้ชายก็ต้องเขินอายไม่เข้าโรงอาบน้ำหญิงสิ
ก็มันดีต่อใจยังไงล่ะ
มึงว่าไงนะ
กูบอกว่ามันดีต่อใจยังไงล่ะไอ้สัส
มันดีต่อใจเฮียอะไรล่ะ
ถ้าเป็นโรงอาบน้ำหญิงทุกคนก็ต้องคอยเอ็นดูผมบาบูแต่ถ้าเป็นโรงอาบน้ำชายก็มีแต่พวกตาลุงไม่เหลียวมองผมหรอกบาบู
มันดีต่อใจที่ว่าเนี่ย นี่มึง คิดเรื่อง18 บวกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เดือน18 บวกเนี่ยนะผมเป็นเด็กทารกอยู่นะบาบูเด็กทารกต้องการความรักมันผิดงั้นเหรอบาบู
ทำไมมันฟังดูน่าขยะแขยงขนาดนี้วะเนี่ยขนาดท่าทางการพูดมันยังดูไม่เหมือนเด็กทารกเลยอะ นี่มึงอะที่จริงแล้วเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
3 เดือนเองบาบู
3 เดือนแต่ปกติเด็ก3 เดือนมันก็ไม่เป็นแบบนี้กันหรอกเว้ย
เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพไง
เทพเฮียอะไรเล่าหรือว่าถ้าเทพอะนะก็ต้องทำสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำกันใช่ไหมล่ะ
อีห่าถ้ากูจมน้ำตายแล้วมึงจะรับผิดชอบไหมฮะ
เอ๊ะ
โรงอาบน้ำชายน่ะต่อให้ผมจมน้ำทุกคนก็ไม่สนใจผมหรอกคนที่จะช่วยเหลือผมตอนลำบากได้ก็มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นแหละนะบาบู
คิดว่ามันไม่น่าจะขนาดนั้นหรอกนะ
ถ้าจะบังคับให้เข้าโรงอาบน้ำชายแล้วก็ พี่สาวก็เข้ามาด้วยกันเลยสิบาบู
ฉันน่ะเหรอ ฉันเป็นผู้หญิงนะ
ไม่ต้องห่วงทุกคนดีใจแน่นอนบาบู
ไอ้ที่พูดเมื่อกี้มีจุดประสงค์แอบแฝงอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปแล้วนะบาบู
เดี๋ยว เข้าไปในโรงอาบน้ำชายซะแล้วเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ
พี่นมใหญ่เข้ามาเลยนะบาบู
จะไปหาพระแสงมึงเหรอ?